สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ไหมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับวิธีการอนุบาลต้นพันธุ์ผักกูดในกรณีของเพื่อนๆที่ไม่มีกระสอบปุ๋ยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไหมด้วยนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆได้ต้นผักกูดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นผักกูดที่สั่งซื้อจากไหมหรือว่าสั่งซื้อจากที่ไหนมานะคะ ถ้าหากเพื่อนๆปลูกไม่ทัน ก็มีวิธีการอนุบาลอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือ การที่เราหาผ้ายางนะคะ ผ้ายางที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะผ้ายางผ้ายางที่หนาๆหน่อยนะคะ ที่สามารถ อรองน้ำได้ที่ไม่รั่วนะคะ เพื่อนๆ เราก็เปิดน้ำใส่นะคะ เปิดน้ำใส่แบบนี้เลยนะคะ ก็คือเราเปิดน้ำใส่แบบปริมๆนะคะ ตรงตรงผ้ายางนี้นะคะ ใส่ในผ้ายาง พอใส่ในผ้ายางเสร็จเราก็นำต้นผักกูดที่เราจะอนุบาลไว้นะคะ ก็คือเราจะเอามาวางไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ให้เราวางไว้เรียงเรียงเอาไว้ทำยังไงก็ได้นะคะ ขอให้เรียงให้รากของเขาเนี่ย ได้จุ่มลงในน้ำพอปริมๆนะคะ ก็คือเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ แต่ให้เราใส่น้ำแค่ พอปริมๆตรงรากผักกูดก็พอนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของต้นผักกูดที่ใหม่อนุบาลไว้นะคะเพื่อนๆ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นผักกูดที่ใหม่อนุบาลไว้ที่ปลูกไม่ทันหรือว่าจะส่งให้กับลูกค้ายังไม่ทันนะคะ ยังไม่ยังไม่ครบนะคะ เตรียมของยังไม่ครบใหม่ก็จะนำมาอนุบาลไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราอนุบาลแบบนี้ก็คือเราสามารถเก็บได้เป็นห้าวันเจ็ดวันเหมือนกันกับที่เราอนุบาลในกระสอบปุ๋ยนะคะ แล้วก็ สำหรับ สถานที่ที่เราใช้ในการอนุบาลนะคะเพื่อนๆใหม่ก็แนะนำว่าจะต้องเป็นที่ที่มีร่มแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้ใหม่อนุบาลไว้ที่ ใต้ร่มไผ่นะคะ อันนี้ก็คือเขาจะไม่โดนแดดนะคะ ตลอดทั้งวันก็คือเขาจะอยู่ในร่ม ตลอดทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือลักษณะการอนุบาลต้นพันธุ์ผักกูด อีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับกรณีของเพื่อนๆที่ไม่มี กระสอบปุ๋ยนะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ถ้าหากเรามีพื้นที่มากพอ เราก็สามารถเอาผ้ายางมาปูแล้วก็เปิดน้ำใส่ แล้วก็นอกจากเปิดน้ำใส่แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องเอ่อช่วยรดน้ำเขาด้วยนะคะ ช่วยรดน้ำข้างบนด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ย ข้างบนเนี่ยถ้าเกิดว่าอากาศภายนอกมันร้อนนะคะ ต้นผักกูดหรือว่าใบผักกูด อาจจะเหี่ยวจะแห้งได้เพราะว่า ในส่วนที่ตรงที่มันไม่ถึงน้ำนะคะเพื่อนๆที่มันไม่โดนน้ำมันก็อาจจะเหี่ยวแห้งได้แล้วก็สามารถที่จะ รดน้ำแบบนี้ได้เช่นกันนะคะก็คือรดน้ำเช้ากับเย็นนะคะสองเวลาเท่านั้นนะคะอนุบาลไปสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็คือเขาก็จะมี มียอดมีรากอ่อนๆนะคะเหมือนกันเลยนะคะกับการอนุบาลในกระสอบปุ๋ย นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเริ่มแตกแตกรากอ่อนๆบ้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็วิธีนี้ก็สามารถอนุบาลต้นพันธุ์ผักกูดได้เช่นกันนะคะ นอกจากการอนุบาลใน ในผ้ายางแบบนี้แล้วนะคะมันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆในการอนุบาลต้นผักกูดนะคะ ก็คือการอนุบาลต้นผักกูดนะคะในในตะกร้า ที่ ปูพื้นด้วยผ้ายางหรือว่า อนุบาลต้นผักกูดในกะละมังก็ได้นะคะแล้วก็ใส่น้ำพอปริ่มๆเดี๋ยวใหม่จะพาเพื่อนๆไปดูสำหรับวิธีการอนุบาลต้นผักกูดในกะละมังนะคะ สำหรับอันนี้ก็คือวิธีการอนุบาลต้นผักกูดนะคะในกะละมังหรือว่าในตะกร้าผลไม้นะคะถ้าหากว่าเป็นกะละมังที่ไม่มีรูรั่วแบบนี้เราก็สามารถเติมน้ำเข้าไปพอปริ่มๆนะคะ เพื่อแล้วก็ กรณีของตะกร้าผลไม้ที่เป็นผ้ายางนะคะก็คือให้เพื่อนๆนำ ถุงดำหรือว่าถุงพลาสติกมารองที่ก้นตะกร้าก่อนนะคะเพื่อไม่ให้น้ำออกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตะกร้าผลไม้นี่เขาจะมีลักษณะเป็นรูนะคะแล้วก็เราก็เติมน้ำพอปริ่มๆเหมือนกันกับที่เราอนุบาลในกะละมังนะคะ สำหรับการอนุบาลต้นผักกูด ในลักษณะของสามวิธีที่ใหม่แนะนำเพื่อนๆไปนะคะก็คือเวลาระยะเวลาในการอนุบาลก็คือห้าวันถึงเจ็ดวันเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะนำไปลงปลูกเนาะก็คือเราจะอนุบาลไว้จนกว่าเขาจะแตกรากนะคะหรือว่าแตกยอดอ่อน ต้นของเขาแข็งแรงแล้วเราถึงจะนำลงไปปลูกในดินนะคะ และขอย้ำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะละเลยไม่ได้เลยก็คือว่าการอนุบาลไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่ง สอง สามหรือว่าสี่ที่ใหม่แนะนำเพื่อนๆไปนะคะก็คือที่สำคัญก็คือเราต้องวางไว้ในที่ร่มเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ร่มที่ใต้ต้นไม้หรือว่าที่ร่มใต้ชายคาบ้านก็ได้นะคะเพื่อนๆที่อากาศเขาจะไม่ร้อนนะคะ เพราะถึงแม้ว่าถ้าเราอนุบาลนะคะอย่างวิธีที่ดีขนาดไหนนะคะถ้าหากว่าเราวางตากแดดไว้ก็คือก็จะสามารถทำให้ต้นผักกูดอ่อนแอลงได้เช่นกันนะคะ และนี่ก็คือวิธีการอนุบาลต้นผักกูดที่แม่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีวิธีการอนุบาลต้นผักกูดที่แตกต่างจากไหมก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ลงใต้คอมเมนต์ในคลิปของไหมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไหมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ